2 3 <coughs> 4อ๋อ16 <5, coughs> หยียับนะครับค่อยอย่าไปูกับน,น,น,นั่นนี่ตัเราย้างมันลึกแ้วนี่หรอนนม,นนม,มันตายแล้วเหรอมันนน่งแล้วว่ะูกับกับไปแล้วหาย,ย,ยปอดมันไหนเด้อ นกกระตกน้ยู่ที่นาะหนอได้ไหมฮิช่วยนาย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 มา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 ช่วยมันเล้วเอากระดาษกระดาษนี่ลึงมาเจี๊ยดให้มันกันช่วยนกช่วยช่วยชีวิตนกเห็นกอลูกนกลูกมันหรือแม่มันพุ่งกลับลูกมันมา พ้อมกลับระวังเศษแก้วนะอย่ไมพุมกลับใจดีนี่โอ้ยซัำนับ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 นีบนบ โอ้โหสันเลยนั่นคุนเนยคนนี้คนนี้ช่วยชีวิตฮีโร่ฮีโร่วันนี้ฮีโร่วันนี้ค่ะฮีโร่ยกนิ้วนายโอ้โหสันเลยนั่นค่อยหยยบนะครับค่อยอย่าไปกับนั่นนั่น มันนตายแล้วหรอมันนิ่งแล้วเห้มันนิ่งแล้วอ่ะกกับกับไปแล้วหายปอดมันไหนเด้อ นกกระตกไหนผมได้เนาะได้ไหมฮิชูนาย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 มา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 ช่วยมันเล้วเอากระดาษกระดาษนี่ลึงมาเจ็๊ดให้มันกอนนะะคช่วยนกช่วยช่วยชีวิตนกเห็นกอลูกนกลูกมันหรือแม่มันพุ่งกลับลูกมันมา ต้อมกลัระวังเศษแก้วนะอยไมพกลับใจดีนี่โอ้ยซัำนับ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 นีบนบ โอ้ยโอ้โหสั่นเลยนั่นโอ้ยกนิ้วนายคุช่วยชีวิตนะเนี่ยสันเลยไหมคนนี้คนนี้ช่วยชีวิตอ่อฮีโร่ฮีโร่วันนี้ค่ะฮีโร่